ช่วงนี้สภาพอากาศแย่มาก ฝุ่นเยอะป่วยได้ง่าย วันนี้ชีวิตติดครัวจะชวนทุกคนมาทำเมนูเพื่อสุขภาพกันครับ นั่นก็คือเมนูต้มมะระยัดไส้ครับ น้ำซุปหอมหวานเข้มข้น เนื้อหมูนุ่มเด้ง สูตรนี้บอกเลยว่าทำง่ายมากๆ มะระไม่ขมรับรองจะติดใจกันทั้งบ้านแน่นอน ตามผมมาเข้าครัวจดสูตรกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็นำมะระมาผ่าครึ่งแบ่งออก ตัดแบ่งเป็นท่อนๆขนาดกำลังพอดีนะครับ จากนั้นก็นำด้ามช้อนเนี่ยมาคว้านเอาไส้มะระออกให้หมดเลยนะครับ เมื่อคว้านออกหมดแล้วเนี่ยก็นำเกลือมาทาทั้งด้านในด้านนอกให้ทั่วเลย แบบนี้เนี่ยจะช่วยลดความขมของมะระได้ครับ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน เทน้ำเปล่าลงในอ่างผสมให้ท่วมครับ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย จากนั้นก็นำมะระที่เตรียมไว้เนี่ยลงมาแช่ในน้ำต่อมาเทน้ำตาลทรายลงในอ่างผสมครับ ตามด้วยซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ตามด้วยสามเกลอโขลกละเอียดครับ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นใส่หมูสับและวุ้นเส้นที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ใช้มือค่อยๆคนขยำคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันเลยเลยครับ เอามะระที่แช่น้ำเตรียมไว้เนี่ยมาสะเด็ดน้ำให้สะอาด จากนั้นก็ยัดไส้หมูสับที่เตรียมไว้เข้าไปในมะระให้เต็มพอดีเลยนะครับ กดให้แน่นแต่ระวังอย่าแน่นเกินไปนะครับ นำไส้หมูที่เหลือเนี่ยมาปั้นเป็นก้อนกลมๆขนาดพอดีคำ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ครับ ตั้งหม้อไฟกลาง เติมน้ำเปล่าลงไป ใส่รากผักชี ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย แล้วก็ใส่ซุปก้อนลงไปครับ จากนั้นก็ปิดฝาต้มทิ้งไว้รอจนเดือดครับ เมื่อน้ำซุปเดือดได้ที่แล้วก็ใส่มะระยัดไส้หมูก้อนที่เตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ ค่อยๆใส่ลงไปทีละชิ้นนะครับ เมื่อเริ่มเดือดแล้วก็คอยตักฟองออกด้วยนะครับ เพื่อความน่ารับประทาน จากนั้นก็ปิดฝาต้มทิ้งไว้ประมาณ 10 นาทีครับ เปิดฝาใส่เมล็ดเก๋ากี้ลงไป โรยด้วยผักชีตามชอบเลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้าย ค่อยๆคนทุกอย่างให้เข้ากัน เมื่อทุกอย่างเข้ากันสุกได้ที่แล้ว ก็ยกหม้อตักใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟได้เลยครับ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับเมนูต้มมะระยัดไส้ น้ำซุปหวานกลมกล่อม มะระไม่ขม เนื้อหมูนุ่มเด้งฉ่ำๆ มื้อนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆ รับรองว่าฟินแน่นอน แถมไม่อ้วนด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวด้วยนะครับ